โอ้นะครับโบสถ์ ที่วัดพายัพสวยงามมาก วันนี้เราจะมา ที่ถ้ำหินย้อยที่วัดพายัพครับแต่ว่าถ่ายบรรยากาศ อุโบสถหินอ่อน ให้ทุกท่านได้ชมก่อนครับนี่วัดที่นี่วัดพายัพก็คือ อยู่ที่จังหวัดโคราชนะครับนี่หรือจังหวัดนครราชสีมานะฮะ โอ้สวยงามมากครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูก่อนนิดนึง นี่ฮะ โอ้อลังการมาก นี่ครับ สวยงามจริงเลย โอ้ สวยงามมากครับเดี๋ยวจะถ่าย บรรยากาศ ข้างนอกให้ทุกท่าน ได้รับชมกันนะครับ สวยงามมาก คราวที่เราเคยมาครั้งที่แล้วเนี่ย ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ เมื่อหลายปีก่อนวันนี้มีโอกาสเดินทางมาที่ โคราชอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยถือโอกาสมา พาลูกสาวแล้วก็ครอบครัวเนี่ยมาเยี่ยมชมถ้ำหินย้อยนะครับ แล้วก็ได้ถือโอกาส มาที่ อุโบสถหินอ่อนด้วยนี่ฮะ สวยงามมาก วัดพายัพก็ถือว่าถือว่าเป็นวัดพระอารามหลวงและที่สำคัญก็คือว่า วัด แห่งนี้นี่ ก็ ตั้งตระหง่าน อยู่ที่ใจกลางเมือง โคราชก็จะเป็น อีกฝั่งหนึ่งของอุโบสถหินอ่อนนะครับ โอ้ก็สวยงามครับ อลังการงานสร้างมาก โอ้ สวยงามอลังการ จริงๆฮะ สวยงามมาก นี่ฮะ มีการตั้ง หินไว้แบบนี้ด้วย สวยงามเลย นี่ฮะสวยงามมากอลังการจริงๆ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศทางด้านในนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไป ดูบรรยากาศทางด้านในนะครับ โอ้โหนี่ครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ทางด้านในนะครับ โอ้สวยงามมากนะครับนี่ สวยงามจริงๆนี่นะครับ วัดพายัพพระอารามหลวงสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงโปรดให้สร้างพร้อมกับการสร้างเมืองนครราชสีมา ประมาณพุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบ พระอุโบสถสีมากว้าง สี่สิบสอง เมตร ยาว หกสิบหก เมตร พระประธานคือปางปฐมเทศนาแสดงอริยสัจ ประทับนั่งห้อยพระบาทสูง สามจุดเก้า เซนติเมตร จำลองแบบมาจากถ้ำอชันตา ประเทศอินเดีย นี่ก็จะมีภาพวาดนะฮะ ฝั่งทางนี้ด้วย ไปไปกราบพระลูก สวยงามเลยลองไป สวยงามขึ้นไป นี่นะฮะลูกสาว ไป สวยงามมาก นี่อันนี้ก็จะเป็น ถ้ำหินย้อยในวัดพายัพนะครับนี่โอ้ สวยงามมาก เป็นหินย้อยนะเดี๋ยวหน้าเนาะ
หินย้อย
เออ
เหมือนน้ำแข็งอะเหมือนน้ำแข็งอะ
สวยงามจริงเลย อืม เนี่ยสวยงามเลย
ป้าเหมือนน้ำแข็ง
เหมือนน้ำแข็งเลยลูกเคยเห็นไหม
เคย
เนี่ยดู
แต่กูมันแต่ไม่แข็งเอ้ยป้าตรงนี้เหมือนน้ำแข็งเลย
หืม
ตรงนั้นอะ
ใช่ ก็จำลองออกมาไงลูก จำลองอ่ะ
ทำบุญ
นี่ดูเศียรพระพุทธรูปด้วย โอ้สวยมากครับ อันนี้ก็จะเป็นสมเด็จพระพุทธอังคีรสสุขตศาสดาประธานปฐมศาสนาพระธรรมจักรพิทักษ์ประชา โอ้ดูฮะ สวยงามมากฮะ นี่เป็นฝีมือของคน ทำนะฮะ ไม่ได้เกิดขึ้นเองมาโดยตามธรรมชาติ ต้องอาศัยความศรัทธาอาศัยความ
ไปเถอะทำบุญค่ะ
เชื่ออาศัยความ จินตนาการของการออกแบบนะฮะ โอ้ นี่ก็จะเป็นน้ำด้วยเนาะ เป็นเหมือนถ้ำอะ ที่มี น้ำ ไหลหยดลงมา
ทำบุญ
นี่เป็นอะไรลูก
ทำบุญทำ
อืมอันนี้เป็น
หนูทำบุญตักบาตรสองครั้งแล้ว
อะไรลูก รอยพระบาทไงเนี่ย
ประมาณหนึ่งหมดจังอ่ะ มันเหลือทำบุญตรงนั้นเนี่ย
โอ้สวยงามมากครับ
ไหน
เนี่ย
มันกลางมีสองฝั่ง
เอ้า
ฝั่งนู้นทำบุญค่าน้ำค่าไฟนี่ทำบุญ
อืม นี่สมเด็จ
แต่ทำค่าน้ำค่าไฟ
พระสังฆราชนะฮะ
ถึงตาม
สมัยก่อนท่านก็มา เยี่ยมชมด้วยเดี๋ยวหน้าดูเดี๋ยวหน้ามาดูนี่ลูก
อันนี้อะไรอะมะอันนี้อะไรอะ
เดี๋ยวหน้า
น้อยทำบุญเหมือนกันทำบุญบูรณะ ทำบุญขายมันสวยจัง
เดี๋ยวหน้ามาดูในนี้ลูกดูนี่ เนี่ย
ไอ้ตู้ก็มัน
อืม ตู้ มีด้วยอ่ะ
เหมือนเขาเรียกอะไรนะ
อืม
อุ้ยหนูชอบอันนี้
ใต้น้ำทะเลอ่ะ
ใช่
สาหร่ายใต้น้ำทะเล
หิน หินมันเขียวเขียว
นี่ครับสวยงามมาก นี่จะเป็นทางด้านหลัง นี่นะฮะ สวยงามมาก
ป๊าป๊าไปนี่
อะไรลูก
ป๊าป๊าปูนสวยมาก
ตาถ่ายไว้เป็นวิดีโอให้เราได้ชมกันนะลูก สวยงามนะ โอ้เดี๋ยวน่าดูดู เนี่ย แต่ก่อนเป็นเป็นอย่างเงี้ยลูกเห็นไหม จะเป็น พื้นอย่างนี้แหละ แต่ว่าเอามา แปะค่อยๆแปะค่อยๆ ประดับไปเห็นไหม
แล้วก็ประดับไฟ
ใช่เนี่ย
แล้วก็ป๊าป๊า
จ๋า
ป๊าป๊าประดับลูกด้วย
ใช่นี่ไง
เนี่ยตรงนี้ ตรงนู้น
อืม
เนี่ย
นี่มันจะเป็นเหมือนแผ่นปูนอ่ะแล้วดูสิเนี่ยแผ่นเหล็กเนาะค่อยๆเชื่อมไป เพื่อป้องกันการหลุดร่วงอ่ะ โอ้สวยงามมากครับนี่ สวยงาม มาป๊าป๊าถ่ายภาพให้ลูกโอ้สวยงามมากครับนี่ก็
ใจ
วันนี้ได้เดินทางมาที่โคราชก็เก็บบรรยากาศ
ปาว่า วัด
เก็บภาพเก็บวิดีโอไปฝากทุกท่านนะครับ
พายัพ ชื่อว่าวัดพายัพ